สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ แอดลงสูตรหลักให้ดูก่อนเลยนะคะ เพราะว่าสูตรหลักเริ่มเดินแล้วนะคะ สูตรหลักเริ่มเดินมาหลายงวดแล้วนะคะ จากที่แอดสังเกตเนาะ แล้วก็ตารางก็เข้าเกือบทุกงวดเลยนะคะ แตก 3 ตัวเริ่มแล้วค่ะ เริ่มเข้านะคะ ก็เอาไปพิจารณากันดูเด้อ อีกหนึ่งแนวทางนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ แนวทางของวันที่ 24 เนาะ แอดก็ให้ดูงวดเก่ากันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกแนวทางที่แอดลงไปนะคะ สูตรหวยทุกสูตรนะคะ แอดก็เน้นก็ย้ำนะคะ ว่าเป็นเพียงแค่แนวทาง ชอบสูตรไหน ชนสูตรไหน จัดเลยค่ะ อันไหนที่คิดว่าตัวเองโหหมานแน่ๆ จัดเลยค่ะ เอาที่เราชอบนะคะ ทุกคน เอาที่เราถูกชะตาเนาะ เพราะว่าทุกแนวทางที่แอดนำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีให้แล้วค่ะ แนวทาง 50% นะคะ ดวงกับโชคอีก 50% เนาะ โอ้ย แต่ถ้าแนวทางโอเคมันก็เข้าละค่ะ แต่ทุกแนวทางทุกสูตรนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ จะมีสูตรของแอดนะคะ แล้วก็มีสูตรของหลานนะคะ ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ชอบสูตรไหนนะคะ อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ เฮ้ย เล็ง 70 ไว้นะคะ แอดเล็ง 70 ไว้นะคะ 710 710 นี่ก็เป็นเลขธูปที่เราตามมาหลายๆงวดเลยนะคะ ตั้งแต่งวดก่อนๆนู่นล่ะค่ะ ย้อนแบบย้อนไกลมากค่ะ เลขธูปนะคะ เลขธูปงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้าเลยเนาะ โอ้ ขออภัยนะคะ เบิ้ลไม่มา โอ้ ข่อยนี่แหละ ชอบเบิ้ลมากนะคะ งวดก่อนวันพระนะคะ วันพระปลอมเนาะ วันพระปลอมคนดักเบิ้ลดักหามเยอะนะคะ แอดเชื่อว่าคนดักเบิ้ลดักหามเยอะ โดนค่ะ เต็มเต็ม <laughs> เอาก็ดีใจกับคนที่หมานที่เฮงที่ปัง มีใครจับได้ไหมเนาะ 710 นะคะ 710 นะคะ ในตารางก็แตก 3 ตัวไปอีกนะคะ เฮ้ย เกือบแล้วนะคะ เกือบแอดจับให้ได้นะคะ ที่ติ๊ก 501 ไว้นี้ก็เพราะว่า มันชนกับสูตรฮานอยหลานนะคะ เพราะว่าหลานมันเน้นไปที่ 501 อะเนาะ ตัวเน้นสูตรหลักของนางเนาะ แอดเห็นว่ามันชนพอดีก็เลยติ๊กไว้ โอ้ มาตัวเดิมจริงๆเนาะ ผลหวยนะคะ 253710 นะคะ 253710 หลายๆท่านนะคะ หลายๆท่านก็ฟาด 5 กันไปเนาะ 5 หลุดนะคะ 5 ไปนู่น 6 ตัวหน้านู่น ใครได้ดีใจด้วยนะคะ 6 ตัวนะคะ 6 ตัวล่างเนาะ แต่พวกแอดนี่ พวกแอดเอา 4 ตัวล่าง 4 ตัวบนนะคะ เลยไม่ได้กันนะคะ 25 ไม่งั้นก็จะได้ 5 6 7 เลยเนาะ เบิ้ลไม่มีสักตัวเลยนะคะ เบิ้ลไม่มีสักตัวเลย มาดูกันนะคะ หวยออก 25 3710 บนก็คือ 710 ล่างก็คือ 37 นะคะ ก็เข้าไป 710 นะคะ ตารางก็เข้า 3 ตัวไปนะคะ สูตรนี้นะคะ นี่นะคะ 710 มากองกันอยู่ตรงนี้เนาะ แยกกันมานะคะ สำหรับสูตรหลักนะคะ ตัวเด่นยังไม่หลุดนะคะ ตัวเด่น 3 ตัวนี้ เพราะว่างวดนี้มันก็เข้าไปที่ 4 นะคะ นี่งวดนี้เข้าไปที่ 4 นะคะนี่ งวดนี้ก็เข้าไปที่ 4 เนาะวันที่ 20 ยังไม่หลุดเลยนะคะ ตัวเด่น แต่พอเอาโชว์นี่ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ทุกสูตรเลยนะคะ นี่ก็เข้าไปที่ 7 นะคะ เข้าไปที่ 7 งวดนี้ก็ลองดูค่ะ ลองดูลองพิจารณากันดูนะคะ เอามาดูของงวดวันที่ 24 นะคะ วันศุกร์ที่ 24 กันเลยนะคะ เรามาดูว่ามันจะยังไงเนาะแอดลงสูตรนี้ให้ดูสูตรแรกเลยนะคะ เป็นสูตรตัวเด่นนะคะ สูตรตัวเด่นสูตรตารางนะคะทำไมถึงเรียกว่าสูตรหลักเหรอคะ เพราะว่าแอดจับตารางให้ 8 คู่ 8 ชุด 8 ตัวนะคะ วันไหนแหละจะพาแตก 3 ตัว 4 ตัวเนาะ ก็ขอให้แตกนะคะทุกคน ส่วนชุด 16 หางยังไม่ทันได้ทำเลยนะคะ ทุกคนก็รอชุด 16 หางกันเนาะ เอามาดูกันเลยนะคะ ทุกคนสูตรหลักนะคะ วันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคม 2567 เนาะเด่น 3 ตัวนะคะ เด่น 3 ตัวของลาวพัฒนานะคะ ให้ไปที่ 2 3 4 ถือว่าเลขลงต่ำนะคะ ถือว่าเลขลงต่ำนะคะ ตัวเด่นให้ 2 3 4 แต่มันก็ต่ำมาเรื่อยๆแล้วเนาะ 1 นี่เดินดีเหลือเกินนะคะ 7 เริ่มมาแล้วเนาะ 7 เริ่มมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ 2 3 4 นะคะ ตัวเด่น 2 3 4 ตัวเจาะนะคะ จะมีตัวไหนพอไปได้ไหมนะคะ ตัวเจาะนะคะ แอนให้ไปที่ 2 7 2 6 2 5 นะคะ 3 7 3 6 3 5 นะคะ 4 7 4 6 4 5 ซึ่งถ้าว่าเป็นตัวเก่าตัวเดิมนะคะ ถ้าว่าเป็นตัวเก่าตัวเดิมตอนนี้มันอยู่ที่ 37 แล้วก็ 47 นะคะ เอาของอาทิตย์นี้นะคะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์มันออก 47 เนาะ วันพุธออก 37 นะคะ แต่ไม่มี 10 มานะคะ แต่ไม่มี 10 มาในตารางไม่มีเลยนะคะ อยู่ที่ 37 แล้วก็ 47 นะคะ ถ้าว่าเป็นตัวเก่าเจาะได้ตัวเก่านะคะ ก็คืออยู่ที่ 37 แล้ว 47 นะคะ ทุกคนเอาไปพิจารณากันดู 35 นี่ก็ตามกันจังเลยเนาะ ยังไม่มานะคะ 35 แอดทวนอีกรอบเนาะ 234 นะคะ 234 27 26 25 นะคะ 37 36 35 47 46 45 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางเนาะ แนวทางของหวยลาวพัฒนา สูตรเด่นนะคะ มาดูตารางกันนะคะ ตารางก็ขอให้แอดจับเข้าอี 8 คู่ 8 ชุดนี้ให้แตก 3 ตัวนะคะ ให้แตก 3 ตัวเนาะ มาดูกันค่ะ ตารางให้นะคะ 2 3 4 2 3 7 2 6 4 2 6 7 นะคะ 5 3 4 5 3 7 นะคะ 5 6 4 5 6 7 นะคะ โอ้ ตารางมาแบบนี้นะคะ ตารางมาแบบนี้เลย 2 6 9 4 5 3 7 นะคะ 2 6 9 4 5 3 7 นะคะ 2 3 4 2 3 7 2 6 4 2 6 7 นะคะ 5 3 4 5 3 7 5 6 4 5 6 7 นะคะ อันนี้คือตามสูตรนะคะ ตามสูตรเลยนะคะ โอ้ยแอดอยากจับเลขบ้านเลขรถให้จังเลย ทำไมช่วงนี้มานะคะ โอ้ นี่ 793 ก็มีนะคะ 793 763 724 ก็มี เฮ้ย มี 724 มี 233 มี 332 ด้วยนะคะนี่ ไม่ใช่จะมาแล้วบอก เลขบ้านเลขรถนะคะ ห่วย ตารางสวยมากเลยนะคะ นี่ชน งวดก่อนตารางก็ 710 นี่บ้านแม่เลยนะคะ แอดเขียนเลขทำมาหากินให้ได้ไหมคะ นี่จะเยอะเกินไปไหมคะ จะแบบว่า หรือว่าเขียนให้ดูเป็นแนวทางเนาะ อยากเขียนจังเลยนะคะ เพราะในตารางมันมีนะคะ แต่เอาตามสูตรนี่แหละค่ะ ใครชอบก็จัดวินดูในตารางเอานะคะ โอ้ 739 736 724 เนาะ 233 322 โอ้โบเมนสีมาแล้วบ่เนาะในตารางมีนะคะ ในตารางมีพวกนี้นะคะ เดี๋ยวแอดไปเขียนในสูตรเล่นทั้งวันดีกว่าเลขทำมาหากิน 3 ตัวนะคะ ไปเขียนในสูตรเล่นทั้งวันตอนเย็นแล้วกันนะคะ เขียนตรงนี้อันนี้เอาคือตามสูตรเลยนะคะ ไม่มีตัวชอบไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็นเลขธูปที่เราจุดเมื่อวันศุกร์นะคะ แอดก็ติดไว้ให้นะคะ ติดไว้ให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ตามสูตรเลยนะคะ ไม่มีนี่นะคะ จับตามสูตรให้เลยนะคะ 2 3 4 2 3 7 2 6 4 2 6 7 5 3 4 5 3 7 5 6 4 แล้ว 5 6 7 6 มันจะกลับหัวเป็น 9 ไหมนะคะ อันนี้คือปัญหาโลกแตกมากเนาะแต่ส่วนตัวแอดก็จับให้ตามสูตรเลยนะคะ จับให้ตามสูตรต้องเอาสูตรเป็นหลักเนาะ โอ้แต่ในตารางมันก็มีเดี๋ยวละมันสามารถไปได้หมดนะคะ สามารถจับได้หมดนะคะ เอาใครจับเก่งจับดูนะคะ ส่วนมากที่จะรอดก็คือวินเลยนะคะ ขอให้มันเข้าค่ะ ขอแค่มีในตารางนะคะ ขอให้ใน 3 ตัวที่มันจะออกงวดวันที่ 24 วันศุกร์นี้มีในตารางแค่นั้นแหละค่ะ 3 ตัวจบแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ขอให้มาแค่นี้แหละค่ะ สายวินเนาะสำหรับสายวินตารางนะคะ3ตัววิน3ตัวบนนะคะ ลองพิจารณากันดูนะคะ 2 6 9 4 7 3 5 นะคะ 753 เนาะ เบิ้ลหามในวินนะคะ เบิ้ลหามตองในวินเลยพิจารณากันดูนะคะ แอดให้เบิ้ลหามตองในวินนะคะ เบิ้ลหามตองในวินเลยมาดูนะคะ ว่ามันจะมาตัวไหนเอาไปพิจารณากันดูเด่น 2 3 4 เลยนะคะ ส่วนมากตัวเด่นยังไม่หลุดเลยนะคะ ตัวเด่นนี่เดินยาวมาหลายงวดแล้วนะคะ3ตัวนี่ตัวเด่น3ตัวนี่แต่ว่าจะสลับตำแหน่งค่ะ ไม่อยู่ตำแหน่งทิศทางเดิมเท่าไหร่นะคะ จะสลับตำแหน่งหัวท้ายนะคะ หัวท้ายหัวท้ายกลางอะไรประมาณนี้แต่กลางไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ เอาพิจารณากันดูค่ะ แคปไว้ค่ะ แคปไว้ดูเผื่อชนกันกับสูตรอื่นนะคะ เดี๋ยวแอดทยอยลงให้นะคะ สำหรับสูตรหวยลาวพัฒนาสูตรหลักนะคะ เอาไปพิจารณากันดูค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้โชคดีแตก3ตัวตรงนะคะ ทุกคนหมานหมานเฮงเฮงปังปังมีโชคร่วมกันนะคะ ตลอดปีและตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ